กล่าวทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่อ้ายเอ้ยน้องทั้งสองฝั่งลาวไทยสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเบสี่ร้อยเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง และตอนนี้เราอยู่ในช่องช่างรถจักรมักเกษตร มื้อนี้บ่าวเบสิพาพี่น้องมาต้มหมักหุ่ง เพื่อสิเป็นอาหารให้หมูให้เป็ดให้ไก่เนาะพี่น้อง เวลาเกลือเฮาก็ผสมกับห้ำหรือก็ผสมกับแหน เพื่อสิเพิ่มรสชาติให้หมูเป็ดไก่เนาะกินแซ่บขึ้น ตอนนี้บ่าวเบก็ได้ค้างหม้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการผักมังหุงเพื่อสิเอาลงหม้อต้มให้มันสุกง่ายขึ้นนะพี่น้องไปกันเลย มังหุงนี่ก็เอามาจากเฮือนเนาะพี่น้องพอดีอ่ากกมังหุงอยู่เฮือนมันหัก เนื่องจากอ่าหมาก หุงนี่มันหลายโพด แต่กกมังหุงมันน้อย ก็เลยเฮ็ดให้งามันหัก ที่ทิ่มก็เสียดายก็เลยเอามาต้มให้หมูให้ไก่เพื่อเป็นอาหารเสริมให้มันนะพี่น้อง ให้อาหมูกินแบบ มี อาหารหลากหลายว่าซั่นซะ อันนี้ก็เป็นหมักหุงปลูกเอง หาวัตถุดิบ หาวัตถุดิบง่ายๆนะพี่น้อง เอามาต้มให้หมูให้เป็ดให้ไก่ แล้วแต่วัตถุดิบที่หาได้คืออีหยังเนาะพี่น้อง อันใดพอต้มก็ต้ม อันใดที่อ่า หมูกินดิบได้ก็ให้กินดิบไปเลย คือบางหุ่งนี่กินดิบได้แต่เราจะเพิ่มมาเวลาเกลือ เอาเกลืออาหารเราก็สิ เสริมเพิ่มปริมาณนะท่านซะ คันให้กิน มังหุ่งดีดอกก็ได้อยู่ดอกให้มันกินละละเลยนะ แต่มันสิบ่อิ่ม ฝนก็หากระเซ้าตกนะพี่น้อง บรรยากาศอยู่ทงไร่ทงนา เวลาฝนตกนี่ก็เหมาะกับการนอน นอนพักผ่อนนะพี่น้อง ได้ยินเสียงงาน้ำฝน ตกใส่สังกะสีเนาะ นอนม่วนคือหยังนี่แหละ อยู่ทงไร่ทงนากับประมาณนั้นพี่น้อง หลังจากที่เฮา ผักมังหุงเรียบร้อยนะพี่น้องซอยมังหุงเรียบร้อยก็ สิเอาไปลงหม้อนะพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าขึ้นอายแล้ว ในจังหวะที่ถ้าหม้อพดหรือว่าถ้าหมักหุ่งสุก บ่าวเบสิพาไปเบิ่งหมูอยู่คอกเนาะ ไปกันเลย หมูกาจำนวนเท่าเดิมนะพี่น้อง เพิ่มเติมคืออ่าหมูน้อยสองโตวอยู่ทางใน สำหรับใบมังหุงเนาะพี่น้องกาเอามาให้หมูได้ หมูเองก็กินเนาะพี่น้อง ส่วนมากก็สิต้ม มังหุงเนาะ คอยเลี้ยงคอยขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะพี่น้อง คอยมีเล็กๆน้อยๆนี่แหละ ส่วนทางในนี่ก็เป็นหมูใหญ่นะพี่น้องหมูแม่ที่เอาลงคลิปก่อนๆฮะ ที่ว่าสิเกิดลูก เกิดลูกเรียบร้อยก็สี่โตเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่น นอนเต็งเพิ่นเหยียบตายสองพี่น้องอย่างสอง ก็รู้สึกเสียดายอยู่พี่น้องเอ้ย จำนวนก็ค่อยเพิ่มทีละน้อยเนาะ เดี๋ยวกลับไปเบิ่งงาหม้อต้มมักหุ่งเนาะพี่น้อง ไปคุมไฟ ให้มันสุกแล้วก็เกียมปรุงเนาะพี่น้อง ตอนนี้อาหม้อต้มมังหุ่งกาสุกแล้วนะพี่น้องถือว่าได้ที่แล้ว มีแต่บาเบสีพักหม้อหรือว่าปรุงหม้อไว้อ่าตกตอนแรงพอแหละบาเบจังสีเกลือหมูเนาะพี่น้อง และก่อนที่จากกันไปก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆของบาเบเนาะ เดี๋ยวบาเบสิคอยอัปเดตเรื่องราวของหมูมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ และตอนนี้บาเบขอกล่าวคำว่าสบายดี